คณิตคิดสนุก วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องการบวกจำนวนโดยวิธีการตั้งบวก โดยคุณครูวิชุนีรักวีรธรรม สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้กับวิธีการบวกโดยใช้วิธีการตั้งบวก จะเป็นยังไงบ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เรานะคะจะไปเริ่มตั้งบวกนะคะ เราก็จะมาทบทวนเรื่องหลักต่างๆก่อนค่ะ อย่างเช่น ตัวอย่างนี้คุณครูให้เลขอะไรมาคะ ใช่แล้วนะคะ เลขห้าสิบสองค่ะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าตัวข้างหน้าหรือตัวสีเขียวๆนี้คืออ่าตัวเลขที่อยู่ในหลักสิบนะคะ เลขห้านี้ก็เลยมีค่าเท่ากับ ห้าสิบ นั่นเองนะคะ เพราะว่าอยู่ในหลักสิบหรืออยู่ตัวหน้านั่นเอง ส่วนเลขสองอยู่ด้านหลังก็คือ หลักหน่วยนะคะ แล้วก็ค่าของมันก็จะมีค่าเท่ากับ สอง นั่นเองค่ะ วิธีการตั้งหลักนะคะ เราจะบวกกันนะคะ เฉพาะหลักของมันเองเนาะ เวลาเรานำมาบวกกันเนี่ย เราจะนำเฉพาะเลขในหลักเดียวกันมาบวกกันเท่านั้นนะคะ จะเป็นยังไง มาเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากทบทวนเรื่องหลักแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในข้อแรกค่ะ ตัวอย่างเช่น ห้าสิบสอง บวก เจ็ด เอาล่ะ เด็กๆ เมื่อได้โจทย์แบบนี้แล้ว เด็กๆ ก็จะต้องมาเขียนคำว่า วิธีทำนะคะ ก่อนที่เราจะตั้งหลัก อ่ะ ก่อนอื่นเลยบรรทัดแรกเราก็จะใส่เลข ห้าสิบสอง ลงไป เครื่องหมายบวก ทีนี้เด็กๆช่วยคุณครูดูหน่อยสิคะว่าเลขเจ็ดเนี่ยมันอยู่ในหลักสิบหรือหลักหน่วยคะ ถูกต้องค่ะ มันอยู่ในหลักหน่วย ดังนั้น ห้าสิบสอง เนี่ย ตัวไหนคือหลักหน่วยคะ ใช่แล้วนะคะ เลขสองนั่นเองเป็นหลักหน่วย ดังนั้นเลขเจ็ดก็จะต้องไปตั้งบวกอยู่ใต้เลขสองนั่นเองค่ะ ส่วนด้านหน้าเลขเจ็ดมีหลักสิบไหมคะ ใช่แล้วไม่มีนั่นเองนะคะ เด็กๆก็ปล่อยเอาไว้อย่างนั้นเลยอ่ะวิธีบวกนะคะ เราก็จะเอาเลขหลักหน่วยกับหลักหน่วยมาบวกกันนั่นก็คือสองบวกเจ็ดได้เท่ากับ ใช่แล้วนะคะ เท่ากับเก้านั่นเองค่ะ ส่วนเลขห้ามีอะไรบวกไหมคะ ถูกต้องไม่มีอะไรบวกนะคะ เด็กๆก็สามารถดึงเลขห้าลงมาได้เลยนะคะ เป็นห้าสิบเก้านะคะ คำตอบในข้อนี้ เราก็จะตอบว่า ห้าสิบเก้า นั่นเองค่ะ เด็กๆต้องระวังนะคะ การเขียนตั้ง อ่า ตั้งบวกเนี่ย เด็กๆจะต้องตั้งหลักให้ตรงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดนักเรียนตั้งหลักไม่ตรงเนี่ย อาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดได้ค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่สองนะคะ ยี่สิบสี่ บวก สิบสอง ค่ะ เรามาดูวิธีทำเลย ก่อนอื่นเลยเราก็ตั้งตัวแรกเลยค่ะ ยี่สิบสี่ มา ใส่เครื่องหมายบวก ต่อไป สิบสอง เราตั้งยังไงคะ อ่า ถูกต้องนะคะ เราต้องตั้งหลักให้ตรงนะคะ กับจำนวนนั้นๆ อ่าอย่างอันนี้ สิบสอง เลขหนึ่ง อยู่ในหลักสิบ ก็เลยจะต้องตรงกับเลขสองด้านบน ส่วนเลขสอง อยู่ในหลักหน่วย ก็จะต้องตรงกับเลขสี่นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราตั้งหลักตรงแล้วเราก็มาเริ่มบวกกันได้เลย เอา สี่บวกสอง ก่อนนะคะ อ่า เมื่อสักครู่คุณครูลืมบอกไปเนาะ เวลาเราบวกเลขเนี่ย เราจะต้องเริ่มบวกจากหลักน้อยๆ หรือว่าหลักหน่วยก่อนนั่นเองนะคะเอา สี่บวกสอง ได้เท่ากับ ถูกต้องค่ะ หก นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็มาบวกหลักด้านหน้าบ้างค่ะ สองบวกหนึ่ง ได้เท่ากับ ใช่แล้วนะคะ ได้เท่ากับ สาม นั่นเองค่ะ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ สามสิบหก นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่งงใช่ไหมเอ่ย เรามาดูตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ตัวอย่างนี้อาจจะยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นการตั้งบวกแบบมีทดค่ะ ตัวอย่างก็คือ สามสิบหก บวก ยี่สิบห้า เอาล่ะ วิธีทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็จะตั้ง สามสิบหก ไว้ก่อน ใส่เครื่องหมายบวก จากนั้นเราก็เอาจำนวนลงมาตั้งให้ตรงหลัก เลขสองอยู่ในหลักสิบ ก็จะต้องอยู่ใต้เลขสาม ส่วนเลขห้าอยู่ในหลักหน่วย ก็จะต้องอยู่ใต้เลขหก จากนั้นทำยังไงต่อนะคะ ใช่แล้วเราก็จะต้องเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนนั่นก็คือ เอาหกบวกห้าได้เท่ากับ สิบเอ็ด อ่า ได้สิบเอ็ดแบบนี้เด็กๆจะเห็นได้ว่าพอมันได้สิบเอ็ดเนี่ยมันจะเป็นเลขสองหลักใช่ไหมคะ แล้วก็ที่คุณครูเคยบอกแล้วว่ามันจะบวกเฉพาะหลักของตัวเองเท่านั้น ดังนั้นเลขสิบเอ็ด เลขหนึ่งตัวหน้าเป็นยังไงคะเนี่ย อ่า มันอยู่ในหลักสิบใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะต้องเตะเขาขึ้นไปค่ะ อยู่ด้านบน เพื่อนำไปบวกกับเพื่อนๆในหลักสิบนั่นเองค่ะอ่า เมื่อได้อย่างนี้แล้ว เราก็ อ่า บวกกันลงมานะคะ โดยเอา สาม บวก สอง แล้วก็อย่าลืมบวกอีกหนึ่งที่เราเพิ่งเตะขึ้นไปเมื่อกี้นะคะ หรือว่าทดขึ้นไปนั่นเองนะคะ สรุปก็จะได้ เท่ากับ หก นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คิดออกไหมเอ่ย อ่า ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบเท่ากับ หกสิบเอ็ด ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากจนเกินไปใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากเรื่องการบวกแบบตั้งหลักไว้เพียงเท่านี้ ให้เด็กๆนะคะ มันฝึกทำแบบฝึกหัด แล้วก็ฝึกทำลงในสมุดเยอะๆ คุณครูเชื่อว่าถ้านักเรียนได้ทำเยอะๆ นักเรียนก็จะสามารถบวกเลขได้อย่างคล่องแคล่วแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย